รอด้วยสิ
ผมให้เหอะ ให้เหอะ ขอเหอะขอเหอะขอเหอะฮะ
อยู่ดีๆ
ตำรวจตำรวจครับตำรวจไอ้นี่เล่นปืน
ทำไม เรียกเขาไม่กลัวหรอก
ทำไม
พ่อกูอยู่สอนอลุมพินี
โอ้โหไม่เจอกันนานนะเนี่ย เป็นตำรวจเหรอ
ติดคุกกันเลย
โอ้โห ไม่เจอกันนานเลยอะหล่อขึ้นนะเนี่ยเราเนี่ย
อะ
เดี๋ยวนี้เราหล่อขึ้นนะเนี่ย
มึงอย่ามาเสแสร้งเลยถ้ากูหลอกก็ไม่มีใครขี้เหร่แล้วแหละไอ้ไอ้
ผมผมไม่อยากจะคุยนะว่าก่อนนะอยู่ด้วยกันแม่ตั้งแต่ผมเด็กๆเลย
อ่า
เล่นลิเกด้วยกัน ไม่น่าเชื่อก็ตัวเท่าเดิม เป็นดาวตลกที่น่าที่น่ารักนะครับ
ขอบคุณครับ
แต่เมียทิ้ง
มึงนี่ลักษณะเป็นคนอย่างนี้นะเนี่ย
วกวน
กวนตีนนะเด้
เฮ้ย โอ้ไม่เจอกันนานพี่โหกัดเท้าที
เฮ้ย เท้าอยู่ล่างนี่หัวนี่หน้า
เฮ้ย
กลับไปน้อง้
ไอ หน้าอ่อน
โอ้โหพูดดีเดี๋ยวพาไปเลี้ยงลูกชิ้นลูกหนึ่ง
จริงไหมเนี่ย
เออ
ที่ไหน
ตั้งลูกหนึ่งนะ
เออที่ไหนอะ
แถวนี้แหละเดี๋ยวใครทำหล่นกูก็เก็บให้มึงกิน
หม้อก๋วยเตี๋ยวก็หม้อพะโล้เขาเคลียร์กันรู้เรื่องไหมนะ
เออ แหมอีตะเกียบ เฮ้ย
อะไร
เราในลิเกคณะไหนคณะนั้น
ทำไมครับ
ต้องใช้ดาบฟันกันบ้างอะไรกันบ้างเดี๋ยวเบื่อวะล่ะ
ครับครับ
เดี๋ยวนี้ต้องมีเชาเชิงชั้น
อ่ะ ครับ
ลูกผู้ชาย
เอาไง
พี่ได้แล้วนะ
อ่ะได้หมดแล้ว
ได้โกเอมาโดยดังกุ้งปะตะกุงดังตันปะตะดงดังกุ้ง
กูทันสมัยด้วยเพลง
เฮ้ยแป๊บนึง
อะไรนะ
แป๊บนึงได้ปะได้ปะลูกได้ปะได้ไหม
ไม่เขาคุย
มึงมึงทันอะไรอะมึงมึงดูปีพาดด้วยมึงดูหัวปีพาดด้วย
ไม่เขาอะ เขาอะได้มึงอะได้ไหมอะ
อ่ะ จะคุยมาด้วยดังกุ้งปะตะกุงดังกุ้งปะตะกุงด้วยกัน
โอ้โหเพลง
ขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายให้ลงตะลา เฮ้ยทำไมออกทางหมอลำหมอลำ
ผัวเมียเขารักกันมากผัวเป็นขี้กากเมียเอายาทา
โอ้โห
มึงก็ไปต่อได้เนาะ
ขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายให้ลงสระอี
ผัวเมียเขาไปตลาดผัวซื้อผักกาดเมียซื้อผักชี
ขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายให้ลงสระ เออดูดิมีแต่ได้ไหม
ผัวเมียเขารักกันแซ่บผัวกินแฟบเมียกินสบู่
เดี๋ยวกูว่ ตายทั้งหมู่บ้านนะถ้าผัวกินแป๊บนึงกินสบู่
ขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายเหลงสารมือพ่อมึงแม่มึงพ่อมึงแม่มึง
มีด้วยเหรอสระมึง
มีดิ กูเด็กกรุงเทพวันเนี้ย
แน่นะมีนะ
มี ไม่เชื่อถามพี่ต้อมดิเด็กบ้านโป่งเหมือนกัน
มีเหรอวะนะ พอกูนั้นขายปลาหมึกพอตกดึกดึกเป็นผัวแม่มึง
อ้าว
นี่พอใจกูยัง เสียแม่ซะแล้วมึง
แหม นานๆจะเจอกับพระเอกรูปหล่อ เอาต้องกูเป็นหม้อก๋วยเตี๋ยวเลย
มึงทั้งเหยียดยาม ทั้งย่ำยี หน้าจับส่งสี ยา
เนี่ยพอเราไม่หลอกก็ต้องลองต้องปีนยาดู
มึงช่างอวดเก่ง ใจกล้า ชอบไล่ปั๊ม พานางเข้าป่า แม้แต่หมูป่า มันก็เมา ดูช่าง ไม่อายเลยเอง มารอเองเองก็เอา
แหม
ช่วยฉันด้วยนะคะคุณ
ไม่ต้องห่วงนะคุณ
ช่วยด้วยนะคะคุณ
ไม่ต้องห่วงครับ ผมต้องช่วยคุณแน่นอน
หมูหมาก็ไม่เว้น เจอใครก็ปั้ม
เฮ้ยยานะยาเฮ้ยหยุดนะหยุดนี่คืออาวุธฮานูนคือชีวิต เฮ้ยมึงอย่าพลิกแพงถ้าเดียวกูแทงผิดนี่ตัวยามาคิดสู้เขา เห็นแล้วอกอากนี่ไอก็อยากจะอ้วกเกลียดนะ
แน่
มึงแพ้ท้องเหรอ
ไอ้พวกพระเอก
มันเหม็นตัวเอง
เวลาแสดง ชอบแย่งเด็ก จะฆ่าพระเอกเฮ้ยเอาสิเอา
นอกจากเด็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นอกจากเด็กก็มีนะกูก็แก่แล้วนะไม่ต้องแย่ง
เนี่ย นี่มึงทำอะไรอ่ะ
ล่อนเอว แต่กูแปลกใจว่ากูละ
ไม่ใช่มึง มึงร่อนเอวไม่ต้องร่อนตรงนี้ดิ
ทำไมอ่ะ
มึงร่อนเอวต้องร่อนอย่างนี้
ล่อนยังไงโอ้ยเดี๋ยวตัดมา
เอวมึงอยู่นี่ปะเนี่ย
อยู่อยู่
รูปร่างมึงนี่ตัดหัวใส่น้ำได้เลยเนี่ย
เออเหมือนตุ้มเหมือนมึงอ่ะ
ว่าไง
จะฆ่าพระเอกเฮ้ยเอาสิเอา
บอกมาสิ
จะไล่พระเอกลงหลุม นางเอกจะได้ลุมรักเรา
โอ้โหใครจะรักมึง
ไอ้ภาคะ
เสียว
แน่ แน่เฮ้ยยิบหายมันไม่ได้อะไรขนาดนั้นหรอกป้าบอ
มันหวาดเสียวว่ะพี่
เก่งนะเหรอ กลับมาสิ
ตายแล้ว
ไปแล้วมันไปแล้ว
ที่น่าเชื่อเลยว่าจะมีคนดีมาช่วยเรา
ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยเหลือฉันเอาไว้
มันไปแล้วเก่งมากเลยสวยทั้งสองคนเลย
สวย สวยจริงๆด้วย
ดูดินะ
พี่บอก
ชุดชม
พี่บอกก่อนนะ ชุดเขียวพี่จองนะ
อย่าไต่สูงสิ
เออ เธอ คุณพ่อพามาเที่ยวงานเหรอจ๊ะ
อ้าวไอ้บ้าพ่อที่ไหนล่ะกูสาทำตัวให้สาวให้สวยขึ้นแล้วนะเนี่ย
พี่สาว
อะไร
พี่สาวค่ะ
พี่สาวเหรอ
พี่สาว
เขาอาจจะเกิดไวนานไปหน่อย
ชอบทำไมอ่ะ
แม่มึงนี่ปากดีจริงเชียว
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมชิ่งอีชุดชมพูไปก่อนแล้วเดี๋ยวคุณจะได้จีบชุดเขียวได้แบบไม่ต้องเขินไม่ต้องอาย
จะเกี้ยวพี่จะเกี้ยวก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้ครับ
แป๊บเดียว ผมไม่นานหรอกครับ
เอาเอาก่อนเหรอคะ
เอาอกเอาใจคนก่อนเลยครับ
อ่าถ้าถ้าจะเอากันก่อนเก่งว่าจะอายน้องอ่ะ
อายทำไมอ่ะ
ฮะกลัวน้องเห็นไม่อยากทำอะไรให้น้องดูเลยมันจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลยค่ะคุณค่ะเพราะว่าฉันเป็นคนขี้อายคุณรู้หรือเปล่าเวลาทำอะไรเนี่ยอยู่บ้านนะไม่เคยให้น้องเห็นเลย
ไม่ ไม่ ไม่ไม่ต้อง คือ นี่
ค่ะ
เอาแค่ดัดจริตจะถึงขั้นตอแหลเลยครับ
ค่ะขอโทษค่ะ
พูดอะไรเว้นช่องไฟบ้างสิคุณ
หนูอายค่ะ
ชื่ออะไรเนี่ย เอาเน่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 ถ้าคันก็ไปเกาข้างหลังครับ
ไอ้บ้า เขาเขินผู้หญิงอะแบบมือไม้มันก็อย่างเงี้ย
อ๋อเหรอเขิน
ค่ะ ชื่อชอตะวันค่ะ
ชื่อชอนตะวัน
ใช่ค่ะ
ชื่อสวยจังเลย
อ่ะสีมาไหมคะเดี๋ยวทาให้
ผมไม่ได้นั่นนะผมเขินตามคุณเอาอย่างนี้นะ
อ๋อ ค่ะ
ผมชอบคุณ
ชอบเหรอ
ผมอยากจะถามคุณสักคำหนึ่งว่า
ได้ค่ะ
เห็นเขาแต่งงานน้องอยากแต่งงานไหมน้อง
อุ๊ยไม่เอาหนูกลัวท้อง
โธ่เดี๋ยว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 
ฮะ
เดี๋ยวนะ ตกลงใครเพี้ยนอ่ะ
ย้อย ย้อย
สองคนเนี้ย
เถ่งตึ้งเถ่งทึ้งเถ่งทึ้งเออเถ่งทึ้งเถ่งทึ้งเออ
พี่ต้องเข้าใจด้วยหนูนานๆเล่นลิเกที
มนุษย์บ้าอะไรนอนแม่งไม่ค่อยจะตื่นสองวันสองคืน นี่ถ้ามึงตายเขามูลนิธิจะเก็บศพมึงถูกไหมเนี่ย
หนูเฝ้าแมวพี่แมวหนูออกลูก
อะไรมึงทำแมวท้องกันสิ
บ้ามันทำกันเองแต่ตอนออกมันเดือดร้อนเรา
เห็นเขาแต่งงานน้องอยากแต่งงานไหมน้อง
ไม่ไม่เอาหนูกลัวท้อง
โทนวลน้องพี่ทำไม่เป็น อะไรล่ะ ไม่ได้เป็นที่จังหวะดนตรีและอีไฟไม่ได้เนื้อ
ไม่ใช่ หนูตั้งจังหวะอยู่แหมพี่อะ
หายนี่ได้ไหม
ได้อยู่
อ่ะเห็นเขาแต่งงานน้องอยากแต่งงานไหมน้อง
อุ้ยไม่เอาหนูกลัวท้อง
โทนวลน้องพี่ทำไม่เป็น
น้องทำกับข้าว โอเค เอาไปเถอะพี่ไปของแก้วไปมึง กูอายวะ
เอาอย่างนี้นะ เดี๋ยวกูจะพามึงเจอมึงนี่ต้องร้องเพลงนี้เลย
เพลงอะไรพี่
พิภพมัจจุราชใครถึงฆาตดับชีวีสวรรค์ขึ้นลงบัญชีใครทำดีได้ไปสวรรค์ทำชั่วพญายมว่าไง ไป
ไปพี่
เห็นเขาแต่งงาน
เดี๋ยวก็เละไปอีก
ยังไม่พร้อมแต่งค่ะ
วันหลังหนูจะมาให้ไว
ผมชื่อชาตรี
ฉันชื่อนันทพรนะคะ
ยินดีที่ได้รู้จัก เออ ไม่รู้ว่ามีคู่รู้ใจหรือยัง
ความรักเกิดขึ้นระหว่างชาตรีและนันทพร
โสดสนิทเลยอ่ะ
เหมือนกันชาตรีก็โสด ขอสานสัมพันธไมตรีที่ดีกับนันทพรได้ไหม
ไม่ปฏิเสธจ้ะ
โอ้ คนดีโปรดฟังพี่ออดอ้อนพี่มาขอวิงวอนฟังพี่ก่อนได้ ไหม พี่รักเดียวไม่คงเกี่ยวกับหญิงใด ห่วงห่วงดังดวงหรือไทยพี่จึงได้เอ่ยน้ำคำ
มีแต่หนัง ของพี่ช่างคงยิ่งนัก พี่ต้องบอกรัก ไม่อยากเจ็บช้ำไม่อยากจะลองกับพวกนักร้องนักรำหากนอนลง กลัวจะช้ำ หรือไท
ขอบพระคุณเป็นบุญยิ่งนะอยากจะถามอยากจะถามจะรับรักพี่ได้
ย
ไหม ไม่คู่ชีวาควันตาที่รักยายมันเปล่ารักนายแม้ใกล้ตายจะไม่สร้างสา
ฟ้า มีดาวก็ต้องมีเดือน หากมีเรือนก็ต้องมีฟ้า
ใจพี่ดังเพชรเหมือนจะเด็ดรักจันทราเหมือนอีนาวรักบุษบาเหมือนนางสีดาคู่พระราม
ไว้ใจได้หรือเปล่าเนี่ย
นันทพร ตกลงปลงใจ มอบความรักให้กับ ชาตรี
โอ้ คนดีโปรดฟังพี่ออดอ้อนพี่มาขอวิงวอนฟังพี่ก่อนได้ ไหม พี่รักเดียวไม่คงเกี่ยวกับยิงไกล ห่วงห่วงดังดวงหรือไทยพี่จึงได้เอ่ยน้ำคำ
คารมของพี่ช่างคมยิ่งนัก พี่นิรันดร์ตลอดรักมัน อยากเจ็บช้ำไม่อยากจะรักแต่พวกนักร้องนักรำหากนอนแล้วลูก กลัวจะช้ำหรือไท
โอ้
ย
แม่คุณเป็นบุญยิ่งนะอยากจะถามอยากจะทักจะบอกรักจะได้อีกไหม เป็นคู่ชีวา เหมือนตาที่รักยายมันบาปรักนายแม้นใกล้ตายจะไม่สางซา
ฟ้า มีดาวก็ต้องมีเดือน หากมีเรือนก็ต้องไปหา
ใจพี่ดังเพชรเหมือนจะเด็ดรักจันทรา เหมือนอีนาวรักบุตรสบา มันดังสีดา คู่พระรา
พี่น้องครับ
ม
หาได้รอดพ้นสายตา ของไพรวันไม่ ความรัก หนึ่งหญิงสองชาย อนิจจา